อันยองถามกันเข้ามาเยอะ 51 ขวบทานมื้อแรกหรือมื้อเดียว หรือทานอะไรมั่งในแต่ละวันนะคะ วันนี้ก็มีโอกาสมาตอบทุกคนนะคะ อันดับแรกเลยทุกคนต้องไม่ซีเรียสแต่ทุกคนต้องมีวินัยค่ะ กว่าเราจะสร้างตัวเรามาได้นะคะ หรือว่า maintain ตัวเองดูแลตัวเองนะคะ แบบนี้ที่พี่ดาด้าเป็นเนี่ยเริ่มเมื่อ 4 ปีที่แล้วเองที่เข้าใจเรื่องของโภชนาการแล้วก็ทำอะไรกับตัวเองมาก็ให้สังเกตตัวเองนะคะ สารอาหารสำคัญมากๆค่ะ โฟกัสไปที่สารอาหารโดยเฉพาะโปรตีน วิตามินเกลือแร่ และก็ไขมันดีค่ะ ในมื้อแรกของพี่ก็จะเริ่มต้นประมาณบ่าย 2 โมงนะคะ เพราะว่าพี่ทำ IF ด้วยและทำแบบนี้มา 4 ปีแล้วค่ะ การเคลื่อนไหวตัวเองก็สำคัญ เพราะว่าการ active นะคะ activity ในแต่ละวันนะคะ เราต้องเคลื่อนไหวเร็ว แล้วก็ให้สังเกตว่าพี่ดาดาจะดื่มน้ำเยอะมากๆเลย นั่นคือวันหนึ่งประมาณ 3 ลิตรขึ้นไปนะคะสำคัญมาก เราเลี่ยงไม่ได้ใช่ไหมคะ ถ้าเราต้องออกไปทานอาหารนอกบ้าน อาจจะต้องมีเครื่องปรุงน้ำซุปต่างๆ ก็ขอให้เจือจางที่สุด ถ้าเราตัดสินใจแล้วมาตรฐานเราสูงนะคะ เราจะมีกำแพงในการตัดสิ่งที่เราไม่ควรจะกินออกไปค่ะ การทานเยอะๆ หรือทานมากๆ ไม่ได้ทำให้ร่างกายของเรานะคะ happy หรือว่าแข็งแรงสัดส่วนดีหรือว่าหน้าเด็กเลยนะคะ แต่เพียงพอและครบถ้วนต่างหากที่สำคัญ อย่าเครียดนะคะ ลองเอาเคล็ดลับนี้ไปทำดูนะคะ ได้ผลยังไงบอกกันด้วยดาด้าสอนหน้าเด็กคุณดีมีสมอง